สวัสดีค่ะ ตอนนี้เทรนด์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาแรงเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หรือว่าเป็นเทรนที่ชาตินิยมนะหรือเทรนรักชาติอะไรประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็น บ้านของเราหรือประเทศเพื่อนบ้านนะหลาย ๆ ประเทศก็จะ ปลุกค่านิยมให้ทุกคนออกมารักชาติศาสนานะคะแล้วก็พระมหากษัตริย์บางประเทศไม่มีพระมหากษัตริย์ก็เป็นชาตินิยมของตัวเองนะเจ๊มีเรื่องเล่าสมัยเด็ก ๆ จะเล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนเจ๊เด็กๆกับเด็กๆยุคนี้นะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะเจ๊จำได้ตอนเจ๊เด็กๆสมัยเรียน มัธยมนะมัธยมต้นเนี่ยเวลาเข้าแถวตอนเช้าใช่ไหมคะเคารพธงชาติเสร็จนะมีการปฏิญาณตนด้วยนะคะ ข้อหนึ่งเราต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อ2ประมาณ 4-5 ข้อนะปฏิญาณตนเหมือนเราฝึกเนตรนารีอะไรประมาณนั้นเลย แต่ว่าเขาคุณครูจะให้เราปฏิญาณตนหน้าเสาธงแบบนี้เหมือนทหารเลยนะคะ แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นก็คือพอปฏิญาณตนเสร็จนะคะก็จะต้องให้ร้องเพลงปลุกใจนะตั้งแต่เด็กนะคะร้องเพลงปลุกใจตั้งแต่เด็กแล้วก็ เจ๊เนี่ยอาจจะตัวสูงนะตัวสูงแล้วก็อยู่หัวแถว แล้วก็เป็นสนามกว้างๆแล้วก็จะเป็นแถวของนักเรียนที่ยืนนะยืนเรียงหน้ากระดาน แล้วก็เหลือที่ตรงกลางเรียงหน้ากระดานซ้ายขวาของสนาม แล้วก็ตรงกลางก็เป็นเสาธง แล้วก็ที่ว่างๆเนี่ยก็จะเป็น กองดุริยางค์ของโรงเรียนนะคะเพื่อนเจ๊เขาก็อาจจะเป็นกองดุริยางค์แล้วก็ไอคนที่ตีกองใหญ่ ๆ ก็จะอยู่ใกล้ๆเจ๊เพราะเจ๊อยู่หัวแถวเพราะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเนื้อที่ของกองดุริยางค์ใช่ไหมคะก็จะร้องเพลงจำได้เลยนะร้องเพลงสยามมานุสตินะที่เริ่มต้นว่าหากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย ทุกคนก็คงเคยได้ยินเพลงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ บางเด็กนะในความเป็นเด็กก็จะง่วงเหงาหาวนอนบางทีไม่ได้กินข้าวเช้ามาก็หิวข้าวเสียงก็แบบว่าขอไปทีอะไรประมาณเนี้ยหากสยามอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วครูก็ เอาใหม่ ร้องให้หนักแน่นแล้วก็ยืนตัวตรงๆก็คือแบบคือต้องตั้งใจอะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงเล่นๆนะเพลงปลุกใจให้เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตอนเด็กๆเป็นแบบนี้เลยนะแต่พอมายุคนี้นะคะก่อนหน้านี้ไปสักประมาณปี2ปีนะถือว่า เกิดวิกฤตนะของบ้านเรามากเลยที่ จะมี เด็กรุ่นใหม่แล้วก็ถูกปลูกฝังถูกล้างสมองให้ เกียรติ สถาบันเกียรติพระมหากษัตริย์ไม่เคารพผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะเจ๊ก็ ไม่เข้าใจอะว่าทำไม มันถึงเป็นได้ขนาดนั้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ วิชาหลักๆคือวิชาศีลธรรมกับวิชาประวัติศาสตร์ถูกดึงออกจาก แผนการเรียนของนักเรียนนะหรือว่าของเยาวชนแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าได้กลับคืนเข้ามาหรือยังนะแล้วก็ ถ้าเราดูข่าวนะเราจะเห็นว่า ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะถ้าเราเข้าใจก็คือตามนั้นเลยก็คือคนกัมพูชาแล้วก็เจ๊ทำงานกับคนกัมพูชาด้วยนะคะแล้วก็ คนกัมพูชาไม่ใช่ว่าจะนิสัยไม่ดีนะคะบางคนเขาก็เป็นคนดีแต่อันนี้มันเป็นเรื่องราวระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องก็ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะแยกแยะค่ะแล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านของเราและแม้แต่ประเทศเราเองก็มีการถกเถียงกันนะในไม่ว่าจะใน Facebook ใน TikTok นะปะทะคารมวาทกรรมนะคะและหลังจากปะทะคารมวาทกรรมแล้วเขามักจะมีคำพูดที่เสียดแทงหัวใจของคนที่ดูไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือประเทศเราเองว่า คุณกลับไปเรียนประวัติศาสตร์มาใหม่ พูดแบบเนี้ยเจ๊ยังนึกในใจอ้าว ตกลงและที่คุณเอาออกจากแผนการเรียนของเด็กอ่ะคุณเอาออกไปเพื่ออะไร ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสภาหรืออะไรแบบว่า พอมาเจอเหตุการณ์ณปัจจุบันตอนนี้ที่เขาพูดว่า คนที่เถียงกันแล้วก็เขามีข้อมูลทางประวัติศาสตร์มากกว่าก็คือคุณกลับไปเรียนประวัติศาสตร์มาใหม่ประเทศของคุณหรือว่าของฉันอะไรประมาณนี้เขาเถียงกันด้วย เรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วนะนั่นคือประวัติศาสตร์ของชาตินั่นเองนะเจ๊ก็งงและที่เจ๊งงไปกว่านั้นก็คือเป็นวิชาที่สำคัญแต่ทำไม ตอนที่ถูกดึงออกจากแผนการเรียนของเด็กทำไม คนที่เราเลือกมาในรัฐสภาไม่มีใครทักท้วงเลยว่ามันสำคัญมากจริงๆนะคะความเป็นมาหรือว่ารากของเรานะคะรากเหง้าของเราเราสมควรที่จะปลูกฝังแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ถือว่าบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วนะคะเด็กเริ่มที่จะสนใจนะแล้วก็เริ่มที่จะศึกษาประวัติความเป็นมาของประเทศของเราเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ